สวัสดีครับ สวัสดีผู้จัดการ คลิปนี้นะจะพูดให้ฟังตั้งแต่ซอย10ยันจะถึงซอย1ตั้งใจมาถ่ายน้องฮักแพงจริงเลย
โอ้
จริงเดินมาหลายโลนะเนี่ย เดินรถผมจอดที่ห้องอัดเลยอ่ะไกลไหมล่ะ หลายกิโลอ่ะคุณแม่อุ้ยคนสวย
สวยลากใส่เลยค่ะหนูนะ
สวัสดีครับ
คุณพ่อให้มาคุณพ่อ
พ่อทำงานค่ะ
โอเค เอาละครับน้องฮักแพงไหว้นะครับผม
มาถึงหน้าห้องอัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เดินมานี่ครับ
อัดแล้วหลังเลยนะขอพร
ขอพร ขอพร
ในงานหมู่บ้านเนาะก่อนจะเข้าห้องอัดเป็นวันที่สอง โดยที่งานเมื่อวานนี่คือว่าเวลามันน้อยก็เลยอัดไม่เสร็จนะครับเนาะ วันนี้ก็เข้ามาเลยอัดสองเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ขอความกำลังใจนะครับ
หนูจ๋า
จ้า
หนู
ค่ะ
หนูจ๋า
ค่ะ
หนูมาร้องเพลงอะไรจ๊ะ
ตัวแฟนมาจากไหนค่ะ
เพลงของใครคะ
ของพี่สุสายใยค่ะ
วันนี้ต้นฉบับมา
ของแม่สุ
วันนี้พี่สุสายใยมา
มาเอามาอีกเพลงนึงมาอีกเพลง สู่มาอีกเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง อะไรนะผู้ใหญ่ซ้ำอะไร อะไรใหญ่ๆนะ
cover หรืออะไรอ่ะ
เพลงเพลงของเขาสิ
อ๋อของบอสไทยเหรอ
เพลง
เช่มานู่นเลยนู่นเลยเหรอ
เดินมาจะมาถ่ายคลิปน้องนะเห็นกินข้าวเห็น
ปามด
ฮะ
กับช่อง
สวัสดีครับ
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 ช่องบ่าวสนลำเพลิน Official กับช่องป๋ามดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ครับผม โอ้ขอบคุณมากปากดีนะ
ครับ
ปากไม่ปากมีอนาคตด้วยนะ <laughs> แอดมินตัวนี้ไม่ธรรมดา
นี่ครับ
มีแฟนคลับ FC โอนมาลัยให้ด้วยโดยที่ไม่รู้ตัวน้ำตาไหลเลยอ่ะ เพราะไม่เคยไม่คิดคาดฝันว่าอยู่สาวน้อยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหม
ไม่คิดไม่ฝันว่า
จะได้ตังค์
จะมี FC แบบการดูแลลูก
สนใจ เออ
หรือดูแลอุ๋งอิ๋งอย่างนี้หรือดูแลศิลปินนี่เขาจะมีกำลัง
เอ เออใช่ เออ
มีรางวัลน้ำใจให้ขอขอบคุณไป
เออใช่
ผ่านคลิปของ
ป่ามด
ป๋ามดด้วยนะครับ
โอเค
แล้วก็อย่าลืมนะครับทางช่องหลักเนาะอย่าลืมไปกดติดตามช่องป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official นะครับ
เออขอบใจมากน้องโอเคน่ารักมาก ขอให้ดังๆปังๆอ่ะแล้วก็ถ่ายให้ดู ขออะไรไม่รู้นะต้องถามเขาอีกทีขออะไรจ้า
ค่ะ
ขออะไรขอให้ดังๆปังๆ
ใช่ค่ะขอให้แบบว่าไม่มีอะไรมา
ขออะไรนะพูดหน่อยสิ อีกช่องนี้ขออะไรจ๊ะ
ก็ขอให้อัดเพลงอย่างราบรื่นค่ะ
โอเคดังๆปังๆ
จ้า
เอาแม่ขออะไรอ่ะคุณแม่
ค่ะ
ให้แม่ขออะไรให้ลูกสาวพูดมาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วแม่องค์ที่หนึ่ง
ก็ขอ
พระองค์ที่หนึ่งของลูกอ่ะ
ให้เขาสำเร็จในหน้าที่การงานที่เขา
แล้วก็
ชอบค่ะ ค่ะให้
โด่งดัง
มีคนรักคนเมตตาค่ะ
แต่ดังแน่นอนแม่ปากดีเลยไฟในปากไม่ธรรมดานะแม่นะ
<chuckles> หนูคุย
เนี่ยถ้าล้มใครไม่มีแพ้นะเนี่ย
หนูไม่เคยทะเลาะกับใครค่ะแต่ว่ามันเป็นเสน่ห์ค่ะเพราะว่า
มี เหรอ ไฟปากนี่มัน อ๋อเสน่ห์โอเคเอาเสน่ห์
<chuckles> แต่ถ้าถามว่า
<laughs> ไปสุดยอดนะ
มีไฟแบบนี้หนูพูดเก่งไหม
เก่งแน่นอน
หนูพูดไม่ค่อยเก่งค่ะแต่
ไม่เดี๋ยวอีกหน่อยเก่งแน่นอนเพราะต้องตอบแฟนคลับ FC
ต้องดูสถานการณ์คุณแม่
อ๋อค่ะ
ไปแม่ไปเดิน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 
<chuckles> จ้ะพ่อค่ะ
โอเคแอดมินจ๋าสวัสดีจ้า
จ๋าสวัสดีค่ะป๋ามดวันนี้หล่อนะคะ
จ๋า รออะไร
หล่อมากวันเนี้ย
ไปทำได้แอดมินใหม่นะสวัสดีหน่อยดิ
ดูเด็กเลยอ่ะป๋าแต่งตัวแบบเนี้ย
ไม่ โหทุกทีแก่งักเลยใช่ไหม
มุ้ยหนูไม่ได้พูดนะ
ไงแอดมินชื่ออะไรไหนรายงานตัวหน่อยสิ
สวัสดี
ยังไม่เคยคุยกันเลยในช่องผม
สวัสดีครับชื่อโยครับผม
โยนะ
ใช่
หน้าตาหล่อจริงนะ
หล่อเหมือนพระเอกหมอลำ
ไม่เป็นพระเอกว่า
แล้วจำชื่อหนูได้ไหมเนี่ยป๋า
เดี๋ยวผมจะไปออดิชั่นอยู่ครับ
จำไม่ได้ชื่ออะไรเอาขออนุญาต
โอ้ย
ชื่ออะไรนะ
ชื่อแป้ง
แป้ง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 โอเคจำได้แล้วชื่อ
เออ
ชื่อโยครับ
โยโยแป้งแล้วก็ไอ้ไม้คุยบ่อยไง
ค่ะ เออไอ้ไม้มันอยู่หลังห้านบ่อยไง
ไม่
มันก็คุยบ่อยไง
เออ
มันก็มีคอนเทนต์ของเขาไง
อืม
แต่ยังไม่มีแฟนบอกไม่มีแฟนหาไม่ได้ป๋าหาให้หน่อยโอ้โห
อ่ะ
ไม่ไหวแล้วครับเรื่องหาแฟนให้ชาวบ้านเนี่ย มันลำบากถูกใจก็ดีไปไม่ถูกใจลำบาก
เนาะเนาะป๋าเนาะ
จริงให้นานาจิตตัง
ของอย่างนี้ต้องหาเอง
แม่เมื่อวานเขาก็จำสร้อยพิษนี่แหละ
ใช่
เมื่อวานอยู่ซอย 10
ก็พาแม่เลี้ยวซอยหก
นะ
เมื่อวานอยู่ซอย10เดินมากินข้าวร้านเมื่อกี้
ก็เหมือนกันผมก็เดินแล้วซอย 10เนี่ยมาถ่ายลูกแม่เนี่ย เดี๋ยวขอถ่ายรถไปด้วยนะ
จ้า
ค่ะ ค่ะ พ่อ
เนี่ยขอบคุณครับ สารถี โอ้ขอบคุณมากนี่เรารู้จักกันมาก่อนเลยสนิทเลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้นั่งหน้า เพราะว่าคนความสนิทคนไทยถ้าสนิทแล้วอะไรก็ได้นะถ้าไม่สนิทนี่อะไรก็ไม่ได้นะ <laughs> จริงๆนะมันเป็นเรื่องจริงนะคนไทยจะเป็นแบบนี้นะ
จับมือเหรอ
คือกฎข้อบังคับคือ ถ้ามีกฎเกณฑ์ก็คือถ้าถูกใจอะไรก็ได้แต่ถ้าไม่ถูกใจต้องเปิดระเบียบขึ้นมาดูว่าคุณทำผิดอะไรมั่งถูกต้องไหม
จะมานั่งกับหนูก็ได้นะ
อันนี้บรรยากาศครับผม อันนี้ได้ถ่ายครั้งแรกสวัสดีครับนี่ครับ
ใช่
เอาที่ลาเขาก่อนนะ
นี่บรรยากาศ
อันนี้ป๋าเล่นแบบว่า
นี่โชคดีมากเลยวันนี้ได้ถ่ายบนรถตู้ได้นั่งน้องฮักแพงจ๋า โอ้ยเสียงหวานมากเลย ยังไม่ทันร้องเพลงเลยเสียงสุดยอดจริงๆเลย นี่ฮักแพงนะกำลังมา
ป๋าจะไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ก็ไปด้วย
ป้าไม่ถามป้าไม่ถามหนูเหรอว่าหนูจะได้จ๋าเพราะถามหนูหน่อยสิ
พ่อเลยค่ะ
อะไรนะ
ถามหนูหน่อย
ว่าไงจ๊ะผู้จัดการจ๋า
จ๋า
โอ้โห นี่
พร้อมไหม
อันนี้หวานกว่าอีก
หวานกว่าอีก
เขาว่าฮักแพงหวานแล้วนี่หวานกว่าอีก
หวานกว่า
ถือว่าน้องฮักแพงเป็นผู้จัดการที่มีความสามารถและคุณแม่ก็ไฟที่ปากก็ไม่ธรรมดานะคุณแม่จ๋า
จ้าพ่อ
ใจลบกับใครนะไฟที่ปากเนี่ยไม่มีแพ้นะจะบอกให้
<chuckles> ค่ะ
จริงไหมนี่ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งช่องป๋ามดได้ถ่ายน้องฮักแพงนะแล้วน้องฮักแพงก็เป็นคนที่กันเองนิสัยดีเสียงเพราะเสียงหวาน น้ำตาลเดือน 5ไม่รู้ทัวร์จะหลงเปล่า ไม่รู้ถูกไหมผมนะอันนี้พูดว่าในความรู้สึกป๋ามดคนเดียวนะส่วนตัวใช่ไหม
ครับผม ครับ
น้องก็นิสัยดีเราก็ต้องยกยอปอปั้นหน่อยนะจริงไหม
ครับผม
แล้วก็ที่พูดเราฟังแล้วไงว่าโอเคเสียงสุดยอดแล้วน้องฮักแพงวันนี้มา cover เพลงพี่สุสายใยก็ถือว่าเพลงนี้เขาดังนะ
วันนี้แม่สู่จะมาด้วยค่ะ
มาเขารอแล้วรอที่รถ
เหรอคะ
เขามาห้องอัดเพลงของเขาผู้สาวซ้ำใหญ่อะไรนะผู้อะไรวะ
ผู้สาวสำเนียงใจแตก
ผู้สาวซ้ำใหญ่ใจแตกนั่นนะ
แม่สูกับอาดิ
วันนี้พี่สุต้องมา
คุมมาเอง
คุมเลยต้นฉบับเลยน้องฮักแพง
เอาต้นฉบับมาคุมร้อง
บอสบอกว่าเดี๋ยวให้มาคุมเลยต้นฉบับ สุดยอด แพงโอ้ยไม่ต้องคุมก็เพราะอยู่แล้วฮักแพงเก่งอยู่แล้วสบายอยู่แล้ว
ไม่ค่ะหนูไม่เก่ง
<laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณสารถีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ให้เกียรตินั่งรถคันนี้นี่คนจะนั่งรถคันนี้ได้ต้องผ่านคนนี้นะรู้ป่ะ เพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการใหญ่ รถคันนี้เขารับผิดชอบทุกอย่าง
ได้หรือเปล่า ไม่ได้
นี่ครับบรรยากาศผมนี่ถึงห้องอัดแล้วครับ นี่ครับห้องอัดโน่นนะสู่สายใยอยู่รถคันนู้นน่ะฟอร์จูเนอร์นั่นนั่งอยู่รถนะ
เขาจอดนู่นเลย
จอดโน่นนะมีที่จอดพอดีไง เขาจอดข้างในมันลำบากไง นี่ครับแฟนคลับ FC คลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีคงถ่ายคลิปนี้สักคลิปนะสวัสดีน้องฮักแพงจ๋า ฮักแพงสวัสดีนะ
จอดตรงไหนป๋าจอดไปตรงไหน
โอเคนะฮักแพง
ป๋าจอดไปตรงไหน
จ้าสวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีคร
น้องโยใช่ไหม
ับครับผม
น้องโยสวัสดีน้อง
ครับแอดมินหนุ่มครับ
แอดมินอะไรนะ
แอดมินหนุ่มครับ
แอดมินหนุ่มเดี๋ยวนี่อนาคตก็อาจจะมีแฟนคลับ
ครับชื่อหนุ่ม
FC สนับสนุนน้องโย
ครับ
อันนี้ได้โดยเขาไม่รู้ตัวเลย จริงไหม จริงป่ะดีใจไหม
ไหนครับ
ดีใจไหมได้แฟนคลับ FC สนับสนุนดีใจไหม
ดีใจอยู่ครับดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ใช่มันเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายนะ
ครับใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณโชเฟอร์สารถีสาวน้อยเพชรแพงตัวจริงเสียงจริง นี่ครับ บรรยากาศ โอเคครับติดตามป๋ามดขอบคุณทุก กำลังใจที่เข้ามาดูสาวน้อยเพชรแพงช่องป๋ามดด้วยนะครับสวัสดีครับ